รถถังจิตรเมืองนนท์ยอดนักชกชาวไทย เจ้าของตำแหน่งแชมป์โลก วันมวยไทย รุ่นฟลายเวท ได้โพสต์ลงโลกโซเชียล ถึงของขวัญพิเศษอย่างเสื้อสโมสรอินเตอร์ไมอามี่พร้อมลายเซ็นที่ส่งตรงมาจากลีโอเนลเมสซี่ยอดนักเตะระดับโลก โดย The Iron Man เป็นนักชกที่ชื่นชอบในกีฬาฟุตบอลอยู่แล้ว ซึ่งยามเว้นว่างจากการฝึกซ้อมหรือขึ้นชก ก็มักจะใช้เวลาว่างไปเตะฟุตบอลอยู่เสมอ ซึ่งของขวัญสุดพิเศษครั้งนี้มาจากการประสานงานผ่านทางบอดี้การ์ดส่วนตัวของเมสซี่ ที่เคยมาชกมวยที่ประเทศไทยทำให้รู้จักกันเป็นการส่วนตัวกับรถถัง และทำให้เจ้าตัวได้เสื้อพร้อมลายเซ็นของเมสซี่มาครอบครอง ซึ่งที่ผ่านมานั้นสำหรับแฟนลูกหนังที่ติดตามความเคลื่อนไหวของซูเปอร์สตาร์อันดับหนึ่งและกัปตันทีมแชมป์โลกลีโอเนลเมสซี่ที่ได้ย้ายไปเล่นฟุตบอลในเมเจอร์ลีกกับสโมสรอินเตอร์ไมอามี่ในช่วงปลายเดือนสิงหาคมที่ผ่านมา จะพบภาพของชายร่างยักษ์คนหนึ่งตามประกบลีโอเนลเมสซี่ทุกฝีก้าวไม่ว่าจะเดินไปไหนแม้กระทั่งตอนแข่งในสนามก็ตาม โดยบอดี้การ์ดของเมสซี่นั้นมีชื่อว่ายัสซินซูเอโกซึ่งทางแหล่งข้อมูลระบุมาว่าเขาเคยเป็นอดีตหน่วยซิลของกองทัพเรือสหรัฐอเมริกา ผ่านการประจำการทั้งในอิรักและอัฟกานิสถาน รวมถึงเคยเป็นนักมวยไทยมืออาชีพมาแล้วด้วย และจากการสืบประวัติของเขาในโลกโซเชียลจะพบว่ายัสซินเคยมาอาศัยอยู่ที่จังหวัดภูเก็ตในช่วงปี 2020 ถึง 2022 พร้อมกับเข้าฝึกเป็นนักมวยไทยในค่ายไทเกอร์มวยไทย จนกระทั่งได้ชกจริงในวันที่ 18 มิถุนายน ปี 2022 ไฟต์ดังกล่าว ยัสซินสามารถเอาชนะคู่ชก ซึ่งใช้เวลาเพียงแค่ 1 นาที 30 วินาทีของยกแรกเท่านั้น ด้วยเหตุนี้จึงไม่น่าแปลกใจว่าทำไมการทำงานที่เป็นเสมือนเงาตามตัวกันตลอดเวลานั้น จะทำให้เมสซี่และยัสซินจะสนิทสนมกันมากขนาดไหน และเผลอๆอาจจะมีหลายครั้งที่พวกเขาได้เคยนั่งดูรถถังจิตรเมืองนนท์ขึ้นชกอยู่ก็เป็นไปได้ ในส่วนข้อมูลที่มีการตั้งข้อสงสัยกันว่า การเป็นบอดี้การ์ดที่ต้องทำงานคอยดูแล VIP 24 ชั่วโมงนั้น ค่าตอบแทนของยาซินซูเอโกอยู่ที่เท่าไหร่ มีการเปิดเผยจากโจเบรนแนนผู้สื่อข่าวของ AS Sport ว่าเงินเดือนของเขาอยู่ที่ประมาณ 250,000 ดอลลาร์ หรือคิดเป็นเงินไทยก็ประมาณ 9,250,000 บาทต่อเดือนเลยทีเดียว